มีข้อสงสัยจากเพื่อนๆหลายคนสอบถามมาว่าการที่เราเอาขี้เถ้ามาใส่โคนต้นทุเรียนนั้น จะส่งผลกระทบให้ทุเรียน มีอาการชะงักหรือไม่ สำหรับต้นทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นต้นทุเรียนที่มีอายุ 8 ปีแล้ว เราเอาขี้เถ้ามาใส่ตรงโคนต้นนี้ต้นละประมาณ 2 คุถังนะครับ ในขณะที่ถ่ายทำอยู่ในขณะนี้ก็คือวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกชุกนะครับ จากการที่เราเอาขี้เถ้ามาใส่ตรงโคนต้นเพื่อป้องกันโรค เน่าคอดินหรือว่าโคนเน่าให้กับทุเรียนในฤดูฝนนั้น เราเอาใส่มาประมาณได้ 2 เดือนแล้ว ผลปรากฏว่าณขณะนี้นะครับ ต้นของเขาไม่มีลักษณะการแพ้หรือว่าเกิดความ เสียหายประการใดนะครับ ก็ยังคงโตปกตินะครับ แล้วเราก็มาดูสภาพภายนอกทีนี้ สภาพภายนอกนะครับ ต้นนี้เราทำการแต่งกิ่งแขนงไปแล้วนะครับ สภาพ โดยรวมของภายนอก ก็จะทำให้เห็นว่า ต้นของเขายังเขียว ขจีเขียวงามใบยังเป็นมันเป็นแว็กสวยงามเป็นปกติ แสดงให้เห็นว่าการที่เราเอาขี้เถ้ามาใส่ตามโคนต้นในฤดูฝนนั้น เป็นผลดีมากกว่าที่เราจะไม่ใส่